ครับและลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาที่เข้าแข่งขันในรายการที่ 116 นะครับประเภททุ่มน้ำหนักชาย กลุ่มอายุ 45 ปีรอบชิงชนะเลิศนะครับขอเชิญนักกีฬานะครับ ลำดับที่ 1 ได้แก่ นักกีฬาที่ได้รับเหรียญรางวัลนะครับลำดับที่ 3 ได้แก่คุณณัฐนทีเกตน้อยจากรฟม.ครับลำดับที่ 3 เชิญเลยครับ สถิตินะครับ 8.76 เมตรนะครับ และลำดับที่ 2 ได้แก่คุณมนตรีเพชรวิสิทธิ์ครับจากทอท.สถิติ 9.19 เมตรนะครับ และชนะเลิศในรายการนี้ครับได้แก่คุณทศพรโตพานิชครับจากคฟภ.ครับสถิติ 10.12 เมตรครับขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านด้วยนะครับ